สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องนายบัสออนทัวร์นะครับ เดี๋ยวผม พามาชมเสียงสียามค่ำคืนนะครับผม อันนี้ก็สปอตไลท์นี่ผมเพิ่งต่อนะครับ เพิ่งต่อวันนี้เลยสดๆครับ ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็พอได้อยู่ครับ สปอตไลท์ก็เพิ่งต่อนะครับ แสงสีก็ประมาณนี้ครับ ตอนกลางคืนครับ ก็ไม่ได้ หรูหราเท่าไหร่ครับ <laughs> ไฟมิชลินผมก็ซื้อไอ้ไฟไฟมาลุมที่ขอบลำโพงไงครับ ที่ผมใส่อยู่แต่ผมเอามาใส่กับมิชลินไง <laughs> มันเลยดูแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้ครับผม แต่งตามงบครับก็ ทำแต่งเรื่อยๆครับสะสมเอาเรื่อยๆก็คือ เวลาเราไปวิ่งงานมาแล้วเก็บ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 แล้วก็แต่งเรื่อยๆครับ สะสมเอาครับเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวแก๊ปสิบสองนิ้วหกดอกตรงกลางชั้นกลางนะครับเดี๋ยวผมจัดแน่ครับเดี๋ยวรองบก่อนครับ ครับผมเดี๋ยว ผมพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับผม ผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนเลยนะครับ ก็แสงสีก็ พอได้ครับ ไปยินดีต้อนรับครับผม ก็ โดนใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> ตาลายหมดแล้วครับตอนนี้ ตาลายกันเลยทีเดียวครับ ก็สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับผม รถบัสนำเที่ยวครับ นี่ก็เป็นบูธดีเจของดีเจต่อนะครับ เครื่องเล่นในบูธดีเจครับ ก็ ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบครับ สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ สาม ห้า นะครับ ติดต่อมาทางเบอร์ผมเลยนะครับ ใครสนใจจังหวัดบุรีรัมย์หรือจังหวัดใกล้เคียงผมก็ไปนะครับ ไม่ว่าจะงานแต่งงานบวช งานเที่ยวหรืองานอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่ไปหลายๆคนจะเหมารถบัสนำเที่ยวไปแบบสนุกสนานก็ติดต่อผมได้ครับผม หรือจะเป็นที่ Facebook นะครับ ศิรวิทย์ทิพย์อักษรภาษาอังกฤษนะครับ H I R A W I T นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ รถบ้านๆครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ